นะครับ ทำยังไงครับ เอาละครับขณะนี้ฟุตบอลทีม VIP นะครับ ของภาค3นะครับตัวกันมาจากใจก็คือเบอร์ 19
เฮ้ยมันได้ยังไงล่ะ
เบอร์ 19 เบอร์ที่เป็นเบอร์ที่วันนี้ฟิตมากๆนะครับ
พวกเรามันต้องอย่างนี้
วันนี้
ใครเล่นก็ได้ขอให้มานั่งดูบอล
กิ๊กแกบอกว่าพี่เล่นเบาๆหน่อยนะพี่นะ เพราะว่าพี่สุขภาพร่างกายพี่ เบอร์ 19นะครับยังไงก็แล้วแต่นะมีพยาบาลส่วนตัวมานะครับวันนี้มีพยาบาลโอ้โห เอาละครับจำเริญเตะออกไปเลยจำเริญอันตรายเตะออกไป จำเริญส่งให้ใครครับส่งให้กับพี่นพพรไม่ส่งครับโอ้โห พี่วีรวัฒน์อุตส่าห์ยืนรอนะครับ พี่วีรวัฒน์ได้บอลทำยังไงครับพี่วีรวัฒน์ส่งกลับให้กับอ้าว เบอร์ 1ครับเบอร์ 1 ยิง
ยิงโอ้
โอ้โห
ย
เอาละครับพี่นิพนธ์รับได้นะครับพี่นิพนธ์ส่งให้กับ ประธานเชี่ยวชาญศิริศักดิ์เสนาเชี่ยวชาญส่งให้กับไพศาลส่งให้กับเอ็กซ์ส่งให้กับใครครับส่งให้กับ
ไหนพี่หมอผมอยู่ไหนล่ะ
แบ็คขวาครับแบ็คขวา
อ๋ออยู่ไหนเนี่ยพี่หมอน่ะ
โทษทีครับบางทีมองไม่เห็นจริง
เอาเนี่ยพี่หมอยิงเนี่ยโอ้มาแล้วเกือบได้แจ้งเกิดอีกวะ
พี่สรันครับ
มาเพื่อโอ้ย
รองประธานสภาทนายความจังหวัด
เกือบ ว่าเกือบ
อำนาจเจริญครับ โอ้โหนางรองนี่เหมือนกับว่าเขาซุ่มฟิตมาตั้งหลายปีมาแล้วเนี่ยมาซ้อมบอลพี่นิพนธ์ทำยังไงครับ
โอ้ ย
นิพนธ์นะครับอย่าประมาทนะครับแกเป็นนักฟุตบอลนะครับที่มี ทรงคุณค่ามาก ไพศาลนะครับไพศาลประธานจังหวัดยโสธรส่งให้กับเอ็กซ์บุรีรัมย์บุรีรัมย์ส่งให้กับไพศาล ไพศาลส่งให้กับเบอร์15พี่วีรวัฒน์นะครับ โอ้โหบุรีรัมย์นี่เล่นแทบครึ่งสนามเลยครับตกลงการแข่งขันฟุตบอลเราเนี่ย 11 คนหรือฟุตบอล7
พี่หมอยิงพี่หมอยิง พี่หมอยิง พี่หมอยิง
คนครับเนี่ย เห็นเล่นครึ่งเดียว
โอ้ยโอ้
เอาละครับพี่นพพรนะครับนพพรส่งให้กับพี่วีรวัฒน์พี่วัฒน์ลากมาเลยพี่ลากเลยพี่ พี่วัฒน์ไม่ลากครับตอนที่แกอยู่กันทะลักนี่แกลากอย่างเดียวครับ
เขาแล้วจะเป็นคือเขานั่นแหละอาจารย์
เอาละครับส่งให้กับ จำเริญทำยังไงครับส่งกลับไปให้กับ นพพรครับนพพรนี่แกยศอะไรผมจำไม่ได้นะครับแต่เป็นตำรวจนะครับอดีตตำรวจพี่สรันครับพี่สรันลากเลยพี่ลากเลยพี่ลาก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 พี่
เรามานั่ง ก่อน
เอาละครับขณะนี้เรามีการแข่งขันมอเตอร์โชว์นะครับ มอเตอร์ GP ด้วย เอาหนุ่มเอาลูกไปด้วยเหรอ ไม่ใช่เหรอ เอาลูกโตมาแล้วโทษที ส่งให้กับใครครับเบอร์ 11เบอร์ 11แฮนด์บอลครับลูกนี้
พี่หมอยิงพี่
ส่งให้กับไก่เมื่อกี้ครับไก่แฮนด์บอล
เฮ้ยมันรู้เมื่อกี้พี่หมอยิงใช่ไหมยิงไกลๆอ่ะ
เอาชื่อไก่ใช่ไหม โทษทีครับหนุ่มยังไงมาภาคบอลด้วยกันจำชื่อไม่ได้เลย
โอ้คุ้นๆของใครกองหน้าอ๋อพี่หมอดีกว่าลืมไป
เปียไหมนี่เปีย คือกีฬาเป็นยาวิเศษนะครับ คือผมนี่ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กลางสนามบอลอะไรเงี้ย ใช่ไหมพี่จักร พี่จักรครับพี่จักรเมื่อไหร่เราจะไป จังหวัดมุกดาหารครับ
เขานั่งเบิ้งเขากับว่า
พี่จักรนี่เป็นคนที่น่ารักมากเลยนะฮะ ดูอย่างนี้ครับ
ได้ไหมก็ยกมือเหรอ
โอ้โหผ่านพี่นพพรได้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่ายากมากๆเอาละครับส่งให้กับวุฒิการส่งให้กับ โอ้โหไม่เข้าขาเนี่ยเห็นไหม ชัยภูมิกับบุรีไม่เป็นไรครับซ้อมนัดนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวนัดหน้าเราไปซ้อมกันที่สนามที่ลพบุรีเลยนะครับ เอาละครับขณะนี้ทีมนางรองครับนางรองส่งมาให้กองกลางเบอร์3เบอร์3คอสไปให้นะครับ โอ้เบอร์10นี่ skill การจับบอลนี่เห็นไหมดีมากๆเลย เบอร์3ก็ส่งกลับไปให้อีกครั้งนึงครับ ลูกนี้ศูนย์หน้าบอกว่าตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะครับ เอ๊ะเบอร์19เบอร์19อยู่ไหนครับทีม เอ้ย ผมบอกเลยว่าเบอร์10เนี่ย skill ทักษะฟุตบอลดีมากๆเลยนะ
เห็นมันยิงหรือเปล่าล่ะพี่เมื่อกี้
แกแตะบอลเนี่ยแล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็ first touch ยิงเลยนะครับ
เนี่ย
เพราะเบอร์19ไม่ได้จับใช่ไหมเอ๋ เบอร์19เนี่ยวิ่งไปไหนเมื่อกี้
ตอนแรกส่งไปก็บอกว่าส่งไปสักพักนึงบอกคนเต็ม
อ๋อวิ่งหลบกลัวโดนบอลนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ สำรองทีมอาวุโสภาค3เนี่ยทุกคนพร้อมแล้วนะทุกคนวิ่งคนละ1รอบแล้วนะครับสรันวิ่งอีกสัก2รอบนะ ถ้าใครไม่ออกกำลังไม่วอร์มก่อนนี่เดี๋ยวกล้ามเนื้อไม่ขยับเขยื้อนนะครับเอารู้ก่อน ดูพี่จักรเราดิดูจักรเราดิเขาฟิตหน้าดูเลยดอก แล้วก็ใส่รองเท้ายี่ห้อพูม่าด้วยนะ รู้ไหมว่าพูม่ากับอาดิดาสเนี่ยนะฮะเป็นพี่น้องกันอ่ะ เอาละครับไกลทำยังไงไกลส่งให้กับจำเริญยิงโอ้โห ทุกครั้งจำเริญชอบลอดด่าคนอื่นเขาแต่ไม่ผ่านสักครั้งหนึ่ง เห็นไหมแกก็เดินก้มหน้าก้มตาบอกว่าเอ้ยตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะ โอ้โห เห็นไหมบอลพอจำเริญลุกขึ้นด้านนี้นะครับ พอจำเริญลุกขึ้นปั๊บเนี่ยนะพอพลาดท่าปั๊บเนี่ยนะก็เป็นการ
โหดโพดลูกพี่เมฆ
ลุกทางคุณจำเริญทันทีเลยนะครับ เอาละครับพี่นพพรครับพี่นพพรส่งให้กับใครส่งให้กับไพศาลไพศาลส่งกลับมา แต่ปีนี้ได้ข่าวว่าตะกร้อเขาจะไม่จัดไพศาลก็เลยต้องมาลงฟุตบอลเลยนะครับ เอาละครับโอ้โหเอ็กนี่บอกผมขับรถมาด้วยกันเนี่ยนะครับเอ็กบอกว่าผมไม่ลงหรอกฟุตบอลวันนี้ ผมขี้เกียจเหนื่อย โอ้แต่ลงไปในเอ็กดูดินะเพราะเอ็กนี่เขาเวลาเขาเห็นฟุตบอลถ่ายทอดสดนี่เขาดูทุกแมตช์เลยนะ ดูเพื่อมาฝึกซ้อมในวันนี้จริงๆเลยนะครับ เอาละครับนางรองส่งไปกับไกลไกลโอ้โหลูกนี้ไกล ไกลลากลากลากยิงยิงยิงโอ้โหคนเดียวโดดเดี่ยวผู้น่ารักเหนื่อยมาก ตอนนี้กองกลางของทีมVIP อาวุโสนะครับ
มันเล่นคนเดียวเลยศักดิ์สิทธิ์
ไม่สามารถที่จะ พาบอลขึ้นไปแดนหน้าของทีมของ VIP นางรองได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าด้วยอายุไขนะครับด้วยอายุและก็ด้วยวันนี้เป็นการลงวอร์มครั้งแรกนะครับ เอาละครับพี่นพพรส่งให้กับไกล โอ้ไกลคนเดียวนี่บอกว่าเป็น ได้ข่าวว่าโต้งก็บอกว่าเขาจะเล่นแผน 6-3-1 6ข้างหน้าข้างหลัง6คน กองกลาง3คนนอกนั้น1คน เอาละครับโอ้โหเบอร์10นี่เล่นบอลดีมากๆเลยนะ ถ้ามาสมัครเป็นสอบใบอนุญาตทนายความใหม่ได้นะเบอร์10ของนางรองนะครับและไปอยู่สำนักงานของ โอเล่เขา สมัยหน้าก็จะได้เล่นฟุตบอลของทีมทนายความ เอาละครับขณะนี้
ได้ตั๋วแล้วครับเบอร์10ครับ
ผู้เล่นนะครับผู้เล่นของทีมอาวุโสนะครับถ้าท่านใดรู้ว่าเหนื่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราลงได้ตลอดนะฮะ
เบอร์10 ได้ตั๋วแล้ว เบอร์ 10 ได้ตั๋วแล้วจาน
เขาก็เป็นทนายมา
สับเปลี่ยนกันได้นะครับ
10 ปีเลยดิ 10กว่าปีเลยดิสักที
สับเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเราเล่นบอลด้วยท่ามกลาง อากาศที่ร้อนพอสมควร แต่นี่เริ่มเย็นแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ในรอบ1 ปีนะครับที่มาแล้วก็สัมผัสอากาศที่หนาว ท่าน ธนพลคงเกี้ยงเนี่ยบอกว่าโอ้พี่ศักดิ์วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะฮะถ้าดีอย่างนี้เนี่ยนะฮะผมก็ยิ่งเดินหาเสียงได้สบายขึ้นเลยนะฮะ ผมนี่กำลังใจมากขึ้นกำลังใจดีขึ้น นะฮะเอาดมภาคบอลหน่อยขออนุญาตดื่มน้ำหน่อย
พี่มายิงโอ้ย
มองไม่ทันเลยครับเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อล้ำหน้าครับ ออฟไซด์นะครับจะได้เตะ เปิดลูกขึ้นมาโดยทีม VIP เปิดมาแล้วครับพี่นพพรมองยังนะครับมาตรงกลางพี่จำเริญปาดออกทางซ้าย
ไหนธวัฒน์อยู่ไหน เฮ้ยธวัฒน์เปลี่ยนเกง
พี่วีรวัฒน์นะครับ
เดี๋ยวให้จับประตู
วีรวัฒน์ค่อยๆเคาะบอลค่อยๆลำเลียงต่อมานะครับ เป้าอยู่ที่พี่ไกล
ก็มึงให้เมียไปถ่ายรูปให้เมียมึงเห็น
ท่านประธานชัยภูมิ
5 ที เอากางเกง
เป้าอยู่ที่พี่ไกลนะครับพี่ไกลยกไม้ยกมือพี่ไกลได้บอล
ในรูปเดียวพี่ต้องส่งให้เมียดูโทรศัพท์หนึ่งมาถ่าย
พี่ไกลประธาน พี่โต้ง speed ไปแล้วพี่ไกล
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวถ่ายไอ้พี่โอ๊คก่อนเดี๋ยวตอนบ่าย
สกัดได้เบอร์10 ครับเบอร์10 ของ VIP นางรองเราจะเรียกว่าทีม VIP นะครับเราจะไม่เรียกว่าทีมอาวุโสนะครับ จะดูแก่ไปครับ VIP นางรอง ค่อยๆปาดบอลมาตรงกลาง ยังไงครับโยน กึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับ
ครั้งแรกนี่ที่นางรองชนะนางรองมาเยอะคน
เปิดบอลที่พี่จำเริญอีกครั้ง
ครบเลยนี่เท่าที่ดูนี่
พี่จำเริญค่อยๆเคาะออกมาที่พี่วีรวัฒน์นะครับยังฟิตอยู่นะครับ
ครบแล้วพี่ มันมีอยู่แค่นี้
เล่นกันง่ายๆนะครับบอลเท้าสู่เท้า พี่จำเริญเรียกบอลอยู่พี่นพพรตูมยาวขึ้นมา
นู่น
บอลสู้กันตรงกลางนะครับเอาตัดบอลได้โดย VIP ภาค 3
เนี่ยก็ไม่มาแล้วนะกองเชียร์
ตัดบอลไปอีกครั้งโดย VIP นางรอง VIP นางรองค่อยๆลำเลียงบอลออกไปข้างๆนะครับ ค่อยๆเคาะบอลเข้ามาที่เบอร์ 10นะครับเบอร์ 10นี่ skill ดีมากครับอาจารย์ โยนเข้ามาเบอร์
ต้องเปลี่ยนเลนพี่เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เป้าหมายที่เบอร์ 9 นะครับที่เบอร์ 9ไม่ยอมออก
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเลนแป๊บนึง
ออกหลังไปครับ
เรียบไหล
ไม่ สัญญาณเตือนอะไรครับไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมครับ
ถ่ายตั้งนาน
มันเลนกว้างเลนยาวพี่
ไอ้นุ
เดี๋ยวเราหยุดฟังเขาสักนิดนะครับ
ไปลงแทนไอ้นุ ลงไหมจะเล่นลงไหมโอ้ลงไหมไปโอ้ไหม
เอา
ไปเลยโอไป
เอาลูกพี่ ลูกพี่เปลี่ยนเลนแล้ว เมื่อกี้มันเลนกว้าง
สามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดเวลานะครับเนื่องจากว่าฟุตบอล VIP นะครับ
มาเลยสองคนมาสองคนกันแล้ว
ไม่ไหวก็ยกมือเปลี่ยนได้เลยครับอย่าฝืนนะครับ
อ่านหน้า
จะต้องขอบพระคุณท่าน
จะลงไหมเนี่ยเราจะได้ลงไหมเนี่ย
วิทยาวัฒนะนะครับประธานสภาทนายความจังหวัดนางรอง ที่
เยี่ยมแค่นี้
โจ
และท่านธนพลคง
ประสบความสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวดิ
เจี้ยงนะครับพี่นพนะครับที่
ถ่ายรูป
นะโอ้โห
จัดกิจกรรมดีๆให้พี่น้องทนายความได้มาเจอกันนะครับ
ถ่ายรูปเน้นถ่ายรูป
มาดูเกมกันต่อครับ บอลที่ VIP นางรอง
ลงทุน250แล้วพี่เอาอีก
พี่เบอร์ 9โอ้โห skill บอลยังไงครับปาดบอลออกไปพี่นพรขยโยกมาแล้วตัดบอลได้เอาบอลยังอยู่ที่
โอ้โห
VIP นางรองมาที่เบอร์ 5เบอร์ 10ขอบอลเบอร์ 10วิ่งเข้ามาตรงกลางได้บอลเบอร์ 10แทงให้เบอร์ 9เบอร์ 9ปาดเข้าไปตรงกลางไหมครับจุดนัดพบปาดเข้าไปตรงกลาง พี่นพพรขวางอยู่ VIP นางรองยังได้เบอร์ ตัดสินใจโยนเข้าไปนะครับออก เป็นลูกเตะออกมาจากเส้นประตูนะครับของทีม VIP ภาค 3บอล VIP นี่เราจัดมาปีนี้รู้สึกจะครั้งที่ 3 แล้วครับ ที่ฟุตบอลลอเยอร์คัพนะครับ ชิงถ้วยพระราชทาน ทีม VIP ภาค 3 จะขอเปลี่ยนตัวครับ พี่นราธิปบอกว่ายังไงครับไม่เอาไม่เปลี่ยนอ๋อนึกว่าไม่เปลี่ยน อากาศก็เริ่มเย็นลงนะครับ ไม่ร้อนแล้ว ออก3คนเลยนะครับพี่ครับเดี๋ยวนะครับกรรมการขอเปลี่ยนตัวสักนิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับนักบอลเราเยอะครับ โอ้สุดยอดจริงๆยังฟิตอยู่นะครับพี่นราธิป พี่โต้งเชี่ยวชาญนะครับ พี่ไพศาลออก ไม่ไหวแล้วครับพี่ ยังไม่ได้ยิงเลย ทำไมรีบออก พี่ตรงบอกว่าเดี๋ยวครึ่งหลังว่ากันอีกทีนะครับ
เห็นกันยังได้เอื้อนใจขึ้นกูกวก
เข้ามาดูเกมในสนามครับตัดบอลที่ VIP นางรอง โดยเบอร์ 10
เยี่ยวพี่ไอ้นั่นก็ไม่วิ่งให้ผมชี้วิ่งวิ่งวิ่ง
เบอร์ 10 เบอร์ 10มาที่เบอร์ 1 เบอร์ 1 ปาดมาที่เบอร์
ผมเห็นข้างหลัง
9 ครับเป้าหมายอยู่ที่เบอร์ 9 เบอร์ 9 ค่อยๆเลี้ยงบอลเข้าไป ยึกยักอยู่เบอร์ 9 โดยพี่จำเริญพี่จำเริญตัดบอลได้พี่จำเริญพี่จำเริญพี่จำเริญโอ้โหนั่นไง
ลูกมันใกล้เนาะไอ้ข้างหลังก็ได้ยินเสียงทั้งป๊อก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 มากล่าวเลย
อยู่เรื่อยเลย พี่จำเริญนี่ทักษะดีมากบอลที่เบอร์ 9 อีกครั้ง VIP นางรองปาดเข้าไป พี่นพพรยัง เก็บบอลได้ตลอดครับ ทีม VIP ภาค 3 เรา เล่นไม่ยากนะครับแผนการคือได้บอลแล้วมองที่พี่ไกรครับทนายไกร โยนมาครับเดี๋ยวพี่ไกรวิ่ง100 เมตรให้ดู
อันไหนอีกละ
จะได้เป็นลูกเตะมุมของทีม VIP นางรอง VIP เบอร์ 5 เปิดยาวเข้ามาตัดบอลได้โดยพี่นพพร ยังเก็บบอลได้ครับยังไม่ออก
กดเลยกดเลย
มาพี่นิวัฒน์พี่นิวัฒน์พี่นิวัฒน์ที่พี่จำเริญ พี่จำเริญพี่จำเริญค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาดูเพื่อนดูเพื่อนแล้วเคาะออกมาพี่อุดมพี่อุดมพี่อุดม ส่งแรงไปครับ ตัดบอลได้อีกครั้งที่ VIP นางรอง เบอร์ 1ครับเบอร์ 1เคาะ เซตบอลกันตรงกลางแล้วป้ายบอลออกไปทางด้านซ้าย ปาดบอลออกไปทางด้านซ้ายสุดครับแบ็กซ้ายเติมขึ้นมา เคาะบอลมาตรงกลางอีกครั้งที่เบอร์ 10เบอร์ 10ค่อยๆต่อบอล ค่อยๆเซตบอลขึ้นมานะครับไม่รีบครับ ยังชิงบอลกลับมาไม่ได้นะครับ VIP ภาค 3 ที่เบอร์ 10 อีกครั้ง เบอร์ 12พี่นิวัฒน์ พี่นิวัฒน์คืนมาที่ เบอร์ 15 เอ้าติดกันเองครับไม่เป็นไรครับ เบอร์ 10 อีกครั้งเบอร์ 10 ป้ายออกไป เน้นบอลเดินทางนะครับ VIP นางรอง ให้บอลเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ
กองหน้าคู่เนี่ย
เป้าหมายที่พี่เบอร์ 9 ครับพี่เบอร์ 9 ได้บอลอีกครั้ง นี่ครับทักษะ โดนตัดไปที่ พี่วิวัฒน์ป้ายไปที่พี่นพพร ค่อยๆเคาะขึ้นมาครับ VIP นางรองนี่VIP ภาค 3นี่ยังมีทีเด็ดนะครับ ท่านประธานฉะเชิงเทรายังไม่ลงนะครับ เก็บเอาไว้เป็นทีเด็ดนะครับ ไปแล้วครับพี่ไก่จะวิ่ง100 เมตรให้ดูครับ ผมบอกแล้วครับ โอ้โห สนามมันสั้นไปครับ ไม่ธรรมดาครับพี่ไก่นี่ครับ นักวิ่งเก่านะครับ เมื่อก่อนเป็นนักวิ่งครับ วิ่งราวครับ โอ้โหที่ไม่ถามนี่ตายเลย ขอบคุณครับพี่พัฒน์ครับ โอ้โหแหมเสียดายไปนี่ตัวเดียว พี่ไก่เป็นนักวิ่งจริง ๆ ครับ สมัยก่อนพี่ไก่เป็นนักวิ่ง เดี๋ยวนี้เดินสายทุกอาทิตย์ครับ ไม่น่าเชื่อ สภาพร่างกายดีมาก มาเปิดบอลเข้ามาที่ผู้เล่น VIP นางรอง เบอร์2เบอร์2ค่อยๆเซตบอลมาตรงกลาง
ไม่ได้ไลฟ์
ป้ายออกไปทางด้านซ้ายครับ
กล้องวิดีโอเฉยๆ
เบอร์ 10เบอร์10ปาดมาตรงกลาง
ถ่ายวิดีโอเฉย
มาตั้งบอลกันตรงกลางอีกครั้งเป้าหมายอยู่ที่เบอร์9ครับ ที่เบอร์9ทักษะดี
ๆฮะ
นี่ครับ เบอร์9ได้บอลอีกแล้ว พี่จำเริญตัดบอลไป
100เดียว
พี่วิรวัฒน์วิรวัฒน์ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะพี่นิวัฒน์
ก็บอก100เดียว
พี่นิวัฒน์พี่นิวัฒน์ยึกยักอยู่
ก็มันไม่ได้
พี่บอลครับพี่บอลครับ
ก็มันไม่ได้ผิด
ไม่เป็นไรครับพี่บอล
ก็บอก100 เดียว
ท่านประธานเอ็กท่านประธานเอ็กยึกยักท่านประธานเอ็กจิ้มคืนโดนตัดไป
อ๋อเหรอไม่เกี่ยวใช่ไหม
โอ้ยพี่นพพรตูมเดียวครับ
ชิบหายแล้ว เป็นคนผิดใช่ไหมเนี่ย
ไปพ้นก่อน ตัดบอลได้ที่เบอร์10อีกครั้ง เซตบอลตรงกลาง ค่อยๆคึงบอลกันครับ เป้าหมายที่พี่เบอร์9นะครับ VIP นางรอง โอ้โห เบอร์10แทงลูกนี้สวยมากครับ สกัดออกไปโดยพี่นพพรครับ สุดยอดมาก สามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดเวลานะครับ ฟุตบอลเล่นกันสนุกมากครับ มีกองเชียร์นอนหลับด้วยครับ <laughs> หลับได้ยังไง บอลไม่สนุกหรือคนพากย์ไม่สนุกเนี่ย หรือว่าเมาเบียร์ สงสัยจะโดนเบียร์ไป เอาละครับมาดูเกมในสนามกันต่อ พี่จำเริญพี่จำเริญ ถึงบอลง่ายๆ โอ้โหพี่ริวัฒน์คลาสสิกจริงครับลูกนี้ ตอกส้นให้พี่จำเริญปาดให้พี่ไก่พี่ไก่แตะบอลทีนึงแล้ว พี่ไก่ไปแล้วครับ บอกแล้วครับ ตัวนี้หมาออกแล้วครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ คิดอะไรไม่ออกจิ้มบอลมาเลยครับ เดี๋ยวพี่ไก่วิ่งให้ดู
แหมซื้อตัวมาสูงเนี่ยซื้อตัวสูงเนี่ยเบอร์ 10 เนี่ย
ต่อบอลไปเรื่อยๆครับป้ายบอลออกไปทางด้านซ้าย บอลเท้าสู่เท้าสวยงามครับ VIP นางรอง เบอร์ 16 ตัดได้ VIP ภาค 3 ตัดได้เล่นต่อครับอ๋อเป็นลูกแฮนด์บอลครับ จะได้เตะลูกฟรีคิกขึ้นมาโดย VIP นางรอง เป้าหมายอยู่ที่เบอร์ 9 ครับ สกอร์ตอนนี้ยัง1-0อยู่นะครับ VIP นางรอง 1 VIP ภาค 3 0 ฟุตบอลตัด ได้ที่ VIP นางรองอีกครั้ง ค่อยๆเคาะบอลกันขึ้นมา เบอร์ 14 ได้บอลนะครับ มองเพื่อนแล้วคืนมาที่เบอร์ 12 เบอร์ 12 กลับมาตั้งกันใหม่เคาะเข้าไปตรงกลางโดยเบอร์ 10 นะครับ ค่อยๆเซตกันไปนะครับเน้นให้บอลเดินทาง ที่เบอร์ 4 ครับเป้าหมายที่เบอร์ 9 เบอร์ 9 ฉีกออกมาแล้ว เบอร์ 1 เบอร์ 1 ให้เบอร์ 9 นี่ไงวิ่งแล้วครับปาดเข้าไปตรงกลางจุดนัดพบโอ้โหพี่นพพร โดย VIP ภาค 3 ครับ สุดยอดจริงๆครับ skill บอลทักษะบอลการตัดลูก ไหนเอาทีม เซนเตอร์ทีมทนายโคราชมาดูพี่เขาเล่นสิ ไอบอล <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยการตัดบอล อ่ะ พี่จำเริญครับพี่นพพรอีกครั้งเคาะง่ายๆพี่คืนพี่จำเริญมาพี่จำเริญ ตรงกลางพี่นิวัฒน์ประธานเอ็กโอ้โหต่อบอลสวยครับพี่เอ็กจับบอลไว้ คืนให้นางรองซะงั้น พี่เอ็กบอกว่าแสงมันเข้าตาครับ แสงแดดมันแยงตา ใช้ลูกของกรรมการได้เลยครับ เป็นลูกออกหลังครับจะตั้งเตะมาโดยทีม VIP ทนายความภาค 3 ครับ เป็นการเตรียมทีมไปเพื่อไปแข่งขันฟุตบอล อาวุโสรายการ Lawyer ครับชิงถ้วยพระราชทานนะครับที่จังหวัดลพบุรีครับ โดยทีมทนายความภาค 3 นะครับ ตัดบอลได้ที่ VIP นางรองที่เบอร์ 4 ครั้งเซตกันมาตรงกลางครับเป้าหมายที่ เล่นเบอร์ 9 ครับ เบอร์ 9 ได้บอล ที่เบอร์ 9 ที่เบอร์ 9 เลี้ยงกินแดนเข้าไปต่อไปที่เบอร์ 5 ไม่ล้ำครับเลี้ยงลายอยู่ปาดเข้าไปหาจุดนัดพบปาดโอ้โห ตัดสินใจยิงข้ามคานไปครับ เพื่อนมองหน้าเลยครับลูกนี้
ไอ้บอยมันเล่นอะไรวะเนี่ย
ปกติดร.นพจะลงทุกนัดนะครับ
มันเล่นอะไรอย่างนั้นน่ะ
นัดนี้ลงไหมครับพี่นพครับ ลงไปถ่ายรูปนะครับนัดนี้พี่นพบอกว่าผ่านก่อน ช่วงนี้เดินหาเสียงหนักนะครับ ไปมาทั่วประเทศแล้วนะครับพี่นพ เนื่องจากการเลือกตั้งเนี่ยเขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้งครับ เพราะฉะนั้น ต้องไปทั่วประเทศครับ ล้ำหน้าครับพี่อุดม ออกตัวเร็วไปนิดนึงครับพี่ แกวิ่งถึงเส้นหลังเลยครับถ้ากรรมการไม่เป่า บางทีกรรมการเป่าแกก็วิ่งครับไม่ได้ยิน รุ่นนี้ตึงทุกอย่างครับยกเว้นหู สกอร์ยัง 1-0 นะครับยังสูสีมากระหว่าง VIP นางรองครับกับ VIP ทนายความภาค 3 นะครับ เราเก็บตัวจริงไว้ใช่ไหมครับ VIP ทนายความภาค 3 เรายังไม่เอาตัวจริงเราลงนะครับ ครับรอให้ VIP ภาค VIP นางรองเนี่ยเอาประธานวิทยาลงนะครับ เราก็จะจัดชุด A เราลงเหมือนกันนะครับ ประธานโอเล่ ภรรยามาไหมครับวันนี้
ตามมาครับ
เดี๋ยวตามมาประธานโอเล่ต้องเมียมานะครับแกเตะขู่เมียนะครับเตะบอลขู่เมีย กดบอลแล้วเตะขึ้นมานะครับ บอลปาดออกไปทางด้านขวานะครับเคาะคืนมาง่ายๆที่ เบอร์สอง เบอร์สองพี่จำเริญอ๋อไม่ใช่นะครับจำเริญอยู่ฝั่งนี้ยังแย่งกันอยู่บริเวณกรอบหัวกะโหลก สกัดขึ้นมาได้นะครับผู้เล่นเบอร์10ของ VIP นางรองเคาะบอล เซตเข้ามาใหม่ เตะตูมสกัดทิ้งขึ้นมาครับฟุตบอลที่ ยังได้ที่ เอ้าเกือบหลุดครับ เกือบหลุดครับนิดเดียวนิดเดียวพี่ไก่เข้าไปพัวพันอยู่ ปาดบอลไปที่เบอร์10เบอร์10ยึกยักอยู่มองผู้เล่นแล้วปาดมาที่เบอร์5เบอร์5ค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาแทงทะลุไปครับ อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะเพื่อนเลยไม่เล่นครับ แทงตรงนี้สวยเลย พี่นิพนธ์นะครับผู้รักษาประตูจากชัยภูมิค่อยๆ เลี้ยงบอล โดนตัดไปที่ผู้เล่น VIP นางรองยิง ไปสะกิดขาหลังนิดเดียวครับไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกัน จะได้ลูกเตะฟรีคิกระยะหวังผลเลยครับ ดูว่าจะมีสูตรการยิง ยังไงไหมครับ VIP นางรอง นำอยู่1-0นะครับนี่เป็นช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้ว เบอร์10จะยิงเองไหมหรือว่าจะให้พี่เบอร์1ยิง ให้ดูที่กรรมการนะครับ ยืนที่บอล2ท่านนะครับคือพี่เบอร์1กับเบอร์10ดูนะครับว่าใครจะเป็นคนยิง โอ้ยฉลับครับนิดเดียว เป็นลูกเตะมุมไหมครับฉลับผู้เล่นของทีม VIP ทนายความภาค3ออกนะครับ เป็นลูกเตะจาก มุมนะครับ เล่นสั้นๆไหมครับ VIP นางรองเล่นสั้นๆที่เบอร์9ออกหลังไปแล้วครับไม่รู้กันนะครับจังหวะนี้ พี่ตุ้ยลงไหมครับ ทำไมอ่ะ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับเราเหลือครึ่งหลังอีก25นาทีหรือแล้วแต่กรรมการจะเห็นสมควรนะครับ สกอร์ทีม VIP นางรองนำอยู่1-0นะครับ เดี๋ยวระหว่างพักครึ่งทีม VIP ภาค3จะแก้เกมนะครับแล้วก็จะส่งผู้เล่นตัวความหวังลงมาครับยังมีผู้เล่นอีกหลายคนนะครับ โค้ชสามารถแก้เกมได้เต็มที่เลยครับ
ยกทีมเลยยกทีมเลย เยี่ยมเบ้สุดยอด